สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะใบเตยก็ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes นะคะ หัวข้อที่น่าสนใจที่จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังก็คือ The New Digital Detox นะคะ ปิดสมองจาก เอ ไอ อย่างไร เป็นหัวข้อที่เรียกได้ว่าเหมาะมากๆนะคะ กับคนทำงานยุคนี้ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ เพราะทุกคนต้องเผชิญกับ เอ ไอ และการแจ้งเตือนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันแค่ ห้า นาทีนะคะ มาดูกันเลยนะคะ กับหัวข้อ The New Digital Detox ปิดสมองจาก เอ ไอ อย่างไรนะคะ ก็ ต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงปัญหาที่คนทำงานยุคใหม่จะต้องเจอ นั่นก็คือสมองล้าจากดิจิทัลนะคะ หรือว่า Digital Fatigue นะคะ เมื่อเราอ่ะเมื่อก่อนเราพูดถึง Digital Detox นะคะ ก็คือการหนีไปเที่ยวโดยไม่พกโทรศัพท์นะคะ แต่ยุคนี้นะ เอ ไอ ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน เราจะหนีมันยังไงคะ หนีไหวปะ เออนะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง The New Digital Detox นะคะ Detox นะ ก็คือ สมองของเราเนี่ยถูกดึงความสนใจ นะ ถูกดึงความสนใจ attention span นะคะ ตลอดเวลาจาก ไลน์ อีเมล นะ Facebook หรืออะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นก็คือเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ ที่คอย generate สร้าง ข้อมูลใหม่ๆออกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ แล้วก็นักจิตวิทยาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ continuous partial attention ก็คือการที่สมองเราเนี่ยพยายามโฟกัสหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน แต่ทำได้ไม่เต็มที่สักอย่าง จนมันเกิดภาวะ overload หรือสมองเราเนี่ยทำงานหนักเกินไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนวคิดการหนีจึงใช้ไม่ได้ผลแล้ว เพราะ เอ ไอ ก็คือเครื่องมือในการทำงานของเราเนาะ เราต้องเปลี่ยนจากการหนีมาเป็นการควบคุมแทนนะคะ ทีนี้เรามาหาทางออกกัน นะ มันไม่ใช่การปิดเครื่องเนาะ แต่คือการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยทางจิตใจนะ mental safe zone นะคะ ในโลกดิจิทัลของเรานี่แหละนะคะ อาจจะกำหนดเวลาเนาะใช่ไหม กำหนดเวลานะคะ ได้ไหม หรือยังไง <laughs> เออนะ เราจะกำหนดช่วงเวลา deep work ข้อแรกที่อยากจะให้ลองทำคือกำหนดเวลาทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง โดยเฉพาะ เอ่อ non negotiable นะคะ ในช่วงเวลา ที่เราใช้เครื่องมือ focus mode หรือว่า do not disturb แม้แต่ เอ ไอ ที่เราใช้ทำงานก็ต้องตั้งค่าให้ไม่แจ้งเตือน ถ้าไม่ใช่งานเร่งด่วนที่สุดนะคะ ข้อ สอง time blocking นะคะสำหรับ input แทนที่จะตอบสนองต่อการแจ้งเตือนทันทีลองจัดสรรเวลาที่เรียกว่า input shot นะคะ input slot ขออภัย เช่นวันละ สอง ช่วงนะคะ ช่วงละ สามสิบ นาทีสำหรับเช็คอีเมล หรือเช็คงานที่ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว วิธีนี้จะช่วยให้สมองเรารับข้อมูลเข้าเป็นชุดไม่ใช่การกระโดดไปกระโดดมานะคะ แล้วก็ใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยไม่ใช่นายเนาะให้เราเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ เอ ไอ มีอยู่เพื่อช่วยลดงานซ้ำซ้อนไม่ใช่เพื่อเพิ่มความเร่งรีบให้เรา จงมอบหมายงานที่ต้องทำซ้ำๆให้ เอ ไอ จัดการ แล้วเราใช้เวลาที่ประหยัดได้นั้นไปทำกิจกรรม unplug ถอดปลั๊กนะคะ อย่างแท้จริงเช่นเดินเล่นนั่งสมาธินะคะ หรืออยู่กับคนที่เรารักนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญของ The New Digital Detox ก็คือการตระหนักว่า เราเนี่ยคือผู้ควบคุมเครื่องมือไม่ใช่เครื่องมือควบคุมเรานะคะ เริ่มต้นง่ายๆวันนี้เลย ลองปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นออกไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็จัดสรรเวลาที่เราตั้งใจที่จะพักผ่อนทางจิตใจจริงๆ แม้เพียง สิบห้า นาทีต่อวันนะคะ ใบเตยรับรองว่า mental clarity ความปลอดโปร่งทางความคิดของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ การพักผ่อนทางจิตใจที่แท้จริงก็คือการที่สมองของเราเนี่ยนะคะ ได้ทำงานตามจังหวะของเราเองไม่ใช่จังหวะของเสียงแจ้งเตือนเนาะถ้าคุณชอบแนวคิดนี้นะคะ หรือมีวิธี Digital Detox ในแบบของคุณก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วพบกับใบเตยในเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้นะคะใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ